สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสติยานะฮะ อัปเดตข่าวสารช่วงเช้านะครับ ประจำวันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ พาไปตามเรื่องเอ็นดริกนะครับ อัปเดตล่าสุดนะฮะ สื่อใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เป็นสื่อที่น่าเชื่อถือด้วยนะครับ เขาบอกว่าเอ็นดริกเนี่ยก็ใกล้ที่จะปิดดีลกับโอลิมปิกลียงแล้วนะครับ แบบยืมตัวนะ และตอนนี้เหมือนผู้ใกล้ชิดของเขานะครับกำลังไปหาบ้านพักนี่นะ เดี๋ยวพาไปตามกันนะครับ ทั้งโรมาโนกรีโกบอลนะครับ สื่อทางบราซิล รายงานตรงกันเลยครับว่าเอ็นดริกใกล้ปิดดีลกับทางโอลิมปิกลียงแล้วนะฮะ แล้วก็มีเรื่องของทางเจ้าหนูโตโน่นะครับ ฟรังโกมาสตานตูโอโน่ด้วยนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยก็เจ็บ เออ นั่นแหละ <laughs> เจ็บตรงนั้นไปนะครับ แต่สโมสรนะครับเขาบอกว่าจะไม่เร่งกระบวนการให้เขากลับมานะครับ จะค่อยๆประคบประหงม นี่ ไม่อยากให้เจ็บซ้ำตรงตรงนั้นน่ะ เออ นะฮะ เดี๋ยวเรามาตามกันหน่อยนะ แล้วก็ไปดูภาพบรรยากาศนะครับ ในแคมป์ทีมชาติของนักเตะเรอัลมาดริดนะครับ ในตอนนี้ก็หลายๆคนนะครับ ก็ไปอยู่กับแคมป์ทีมชาติแล้วนะ พาไปดูกันหน่อยนะครับ แต่มีบางคนนะที่อันที่จริงไม่ถูกเรียกตัวติด เพราะว่าเจ็บ แต่ว่ายังต้องไปเข้าแคมป์ทีมชาตินะครับ มีใครบ้างเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สัปดาห์ที่จะไม่มีบอลสโมสรแบบนี้ก็ต้องช่วยกันกระตุ้นอัลกอริทึมกันหน่อยนะฮะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ไม่งั้นโอ้โหยอดวิวเนี่ยร่วง ร่วงมากๆนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นเช้าๆแบบนี้นะครับ ก็ขอฝากกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับแบรนด์กาแฟน้องใหม่นะ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณ สั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับ มีให้เลือกทุกระดับการคั่วนะครับคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มราคาปริมาณตามนี้เลยนะฮะจัดส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับผมก็ทักเข้ามาได้เลยที่เพจนัดกาซิยาหรือว่าเพจ Hilltop Coffee Roaster ก็ได้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างอยู่แล้วนะครับก็เป็นอาราบิก้าหอมๆจากดอยแม่สลองเชียงรายนะครับตัวเนี้ยผมบอกเลยนะคือรสและกลิ่นจะไม่เหมือนที่ไหนจะโดดเด่นมากๆนะครับคนที่เคยดื่มกาแฟสดอยู่แล้วเนี่ยถ้าลองตัวนี้นะผมว่าคุณจะเปิดเขาเรียกว่าไงดีเปิดความรู้สึกใหม่ๆนะครับในการดื่มกาแฟเพราะว่าอันเนี้ยเป็นการปลูกกาแฟบนดอยสูงน่าจะเป็นหนึ่งในดอยที่สูงที่สุดในประเทศด้วยนะครับในการปลูกนะอ่ะขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Hilltop Coffee Roaster นะครับอ่ะมาขอพาทุกคนไปเริ่มที่บรรยากาศนะในการเข้าแคมป์ทีมชาติของนักเตะของเรากันหน่อยนะครับก็ไปดูนะฮะเริ่มที่คิเลียนเอ็มบัปเป้กันเลยนะฮะนี่อันนี้ก็เอ็มบัปเป้กับแชกีนะฮะรายานแชกีนะแล้วก็มีเอดูโรกับมาวิงก้านะครับจูดนะครับก็เข้าแคมป์อังกฤษนะ บราฮิมดิอาสนะครับกับแคมป์ทีมชาติโมร็อกโกนะครับแล้วก็ไปดูฝั่งของทางบราซิลกันบ้างนะครับซึ่งบราซิลเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ลอนดอนนะครับไปเข้าแคมป์ทีมชาตินะฮะ วินิซิอุสจูเนียร์นะครับแต่วินีเนี่ย เขาไปถ่ายรูปรวมนะฮะกับทางนักเตะอะคาเดมี่ของทางอาร์เซนอลด้วย มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีหรอก คืออยู่ตรงนั้นพอดีลอนดอนนะครับก็ไปถ่ายรูปร่วมกับเขาอะไรแบบนี้เนาะ <laughs> อย่าไปคิดมากโอ้โหแต่ลองคิดเล่นๆนะสมมุติวินิซิอุสในมือของอาร์เตต้าโอ้โหแม่ง ขนลุก <laughs> นะฮะแต่อย่างที่บอกนะครับมีอยู่สองคนนะครับที่ไม่ถูกเรียกติดทีมชาติรอบนี้แต่ว่าไปร่วมกับทีมชาตินะครับคนแรกก็คือตีโบกุ๊กตัวไปทำไมนะครับไปถ่ายรูป ถ่ายรูปรวม เขาบอกแบบเนี้ยเออไปไม่รู้เหมือนกันนะว่าไปถ่ายโฆษณาหรือว่ารูปรวมอะไรของทางทีมชาติเบลเยียมนะครับแต่ตอนแรกเนี่ยมีข่าวออกมานะครับจากสื่อนะครับแต่บางคนก็ยังไม่เชื่อนะ สุดท้ายนะครับทาง Official นะของทางทีมชาติอ่าเบลเยียมเนี่ยออกมาออกเป็น statement เลยนะครับบอกว่าเขามาถ่ายรูปจริงๆกุกตัวเนี่ยไม่ได้ทำอะไรนะ <laughs> ไม่ได้ให้ซ้อมหรือว่าไม่ได้ให้เล่นอะไรนะครับทำเสร็จปุ๊บเสร็จภารกิจอ่ะก็คือจะส่งกลับเลยนะครับอันนี้ยืนยันแล้วจากทีมชาตินะครับผม และอีกคนหนึ่งนะครับฟรังโกมาสตานตูโนนะครับเห็นไหม อยู่ข้างๆอ่าแม็กอลิสเตอร์ตรงเนี้ยนะฮะ เขาไปเหมือนประมาณผมว่าไปเยี่ยมไปดูพี่ๆน้องๆนะฮะในการฝึกซ้อมมากกว่านะครับตอนนี้มันเป็นช่วงพักเบรกทีมชาติเนาะแล้วก็นักเตะหลายๆคนเนี่ยก็ ไม่ค่อยมีอะไรทำอ่ะคนที่เจ็บ <laughs> นะครับก็จะได้ฟื้นฟูร่างกายเฉยๆเนาะเขาก็สามารถเดินทางไปได้นะครับแต่อันเนี้ยก็ไม่ได้ไปทำอะไรนะไป ร่วมไปดูเฉยๆนะครับผมและสุดท้ายเดี๋ยวก็กลับมานะฮะไม่ต้องไปคิดว่าโอ้เดี๋ยวลงซ้อมเดี๋ยวอะไรนะไม่มีไม่มีนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับนักเตะที่ไปเข้าร่วมแคมป์ทีมชาติแล้วก็ไปเยี่ยมเยียนด้วยนะครับอ่ะแล้วก็ไปต่อกันที่เรื่องของเอนริกนะฮะกับทางโอลิมปิกลียงกันหน่อยนะครับอันเนี้ยก็น่าจะใกล้ ที่สุดแล้วนะครับคือมันยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละแต่ว่ามัน มันน่าจะเป็นไปได้ที่สุดแล้วนะครับสำหรับเอนริกแล้วก็โอลิมปิกลียงในการย้ายยืมตัวนะครับไปดูจากสื่อกรีโกบอลก่อนนะครับเขาขึ้นเป็น breaking นะฮะบอกว่าเรอัลมาดริดนะครับอนุมัติแล้วนะให้เอนริกเนี่ยย้ายไปร่วมทีมกับโอลิมปิกลียงด้วยสัญญายืมตัวในช่วงเดือนมกราคมนี้นะฮะโดยในตอนนี้ทั้งสองสโมสรนะครับกำลังแลกเปลี่ยนเอกสารเพื่อสรุปการยืมตัวของเอนริกเนี่ยแหละนะครับซึ่งขณะนี้ผู้ใกล้ชิดของเขานะก็กำลังมองหาบ้านพักในฝรั่งเศส นะครับ อันเนี้ยตอนแรกผมผมดูจากสื่อกรีโกบอลนะผมคิดว่าอืมกรีโกบอลอาจจะแบบ จริงหรือเปล่าวะคือแบบถึงขั้นหาบ้านแล้วอ่ะเออ ผมไปดูโรมาโน่ นะครับ โรมาโน่บอกว่า ใกล้แล้วเหมือนกันนะครับโรมาโน่บอกว่าใกล้ที่สุดแล้วสำหรับเอนริกกับทางโอลิมปิกลียงนะฮะในตอนนี้เหลือแค่เรื่องเอกสารนั่นแหละนะครับเพราะเอนริกเปิดใจนะครับมาดริดก็ยินดีนะเพราะว่า แบบนี้ยืมอย่างเดียวเนี่ยชอบอยู่แล้วนะครับสโมสรอันที่จริงอ่ะคือต้องการปล่อยอย่างเดียวแหละแต่ก่อนหน้านี้นะครับที่ใกล้จะปิดดีลกับลียงได้เนี่ยคือมันมีหลายสโมสรเหมือนกันนะที่เข้ามาพูดคุยแล้วบอกว่าอยากใส่ออปชั่นซื้อขาดเอนริกด้วยนะครับแต่เราเนี่ยไม่ยอมนะเราอยากปล่อยยืมอย่างเดียวนะครับและก็ทางโอลิมปิกลียงเนี่ย say yes นะครับเรื่องการยืมหกเดือนเนี่ยนะซึ่งตอนนี้ก็น่าจะใกล้เคียงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะครับ เอ่อ ต้องบอกว่าไงดีก็น่าเสียดายเหมือนกันเนาะคือเอนริกเนี่ยคือเป็นนักเตะพรสวรรค์สูงนะครับแล้วมาแบบเนี้ยเราคิดว่า น่าจะเกิดได้ว่ะเนาะกับสโมสรเราแต่สุดท้ายก็นะฮะมาเปลี่ยนโค้ชเขาก็ไม่ได้ใช้นะและสุดท้ายก็ต้องปล่อยยืมตัวแต่สโมสรก็ยังเล็งเห็นความสำคัญของเขาในอนาคตนะครับว่าก็ยังเป็นหนึ่งนักเตะพรสวรรค์ที่ อนาคตอาจจะเป็นกำลังหลักของเรอัลมาดริดก็ได้นะครับผมเขาเลยไม่ปล่อยแบบขายขาดนะฮะ ผมยังคิดว่านะครับมันก็แอบมีมุมหนึ่งที่คล้ายๆกับวิกตอร์โรเก้ของทางบาร์ซ่าเขาแต่ก็ยังไม่อยากให้ไปถึงแบบนั้น นะ ก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับ อ่ะและอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เกี่ยวกับอ่าในทีมชาตินะฮะบราซิลนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์นะครับของคาร์โล อันเชลอตตินะครับก็พูดถึงเรื่องเอนริกเนี่ยจะได้กลับมาติดทีมชาติหรือเปล่านะครับ อันเช่บอกว่าผมเนี่ยได้คุยกับเอนริกตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลแล้วนะ เขาเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บแต่ตอนนี้เขากลับมาแล้ว เขาต้องปรึกษากับครอบครัวว่าอะไรเนี่ยมันดีที่สุดสำหรับเขาแล้วก็คุยกับสโมสรด้วยว่าอะไรเนี่ยดีที่สุดสำหรับตัวของเขาด้วยเช่นกัน เขายังเด็กมากและนี่เนี่ยไม่ใช่ฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขาหรอกเขาสามารถลงเล่นได้เพราะเขาเนี่ยเป็นนักเตะพรสวรรค์แต่เขาอ่ะอาจจะเป็นบอลโลกปี สองพันสามสิบ สองพันสามสิบสี่ หรือแม้แต่กระทั่ง สองพันสามสิบแปด ก็อาจจะเป็นได้ สิ่งสำคัญสำหรับเขาในตอนนี้เนี่ยคือการได้ลงเล่นอีกครั้งแล้วก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ดีของคุณในสนาม นะครับก็พูดถึงเอนริกว่า คือเหมือนประมาณ บอกไกลๆนะว่าถ้านายไม่ย้ายอ่ะ ถ้านายไม่ได้ลงเล่นเนี่ยนายอาจจะไม่ได้ติดทีมชาตินะในรอบนี้เนี่ยอาจจะเป็น สองพันสามสิบ นะหรือว่า สองพันสามสิบสี่ นะครับหรือ สามสิบแปด แต่ไม่ได้พูดถึง สองพันยี่สิบหก ที่จะถึงนี้ นี่ไง นะฮะแต่ถ้าเอนริกนะครับได้ลงผมผมว่านะมันต้องถึงขั้นแบบลียงต้องแบบให้เขาเป็นตัวจริงอ่ะ เออแล้วก็เป็นแบบ ไม่ถึงขั้นต้องเป็นเดอะแบกนะแต่มีส่วนร่วมการทำประตูเยอะ อืม แล้วก็โชว์ฟอร์มเก่ง อันเนี้ยอันเช่อาจจะลังเลในการดึงตัวเอ้ยมันก็ พอได้ลงเล่นบ่อยๆ ก็เรียกฟอร์มเก่งได้ ก็ เรียกมาติดทีมชาติดีไหมอะไรแบบนี้นะครับ แต่ ดูจากบทสัมภาษณ์ของอันเช่แล้วนะเขาก็อาจจะ ไม่เรียกนะ เออ ก็ต้องมารอดูเนาะ แต่ถ้าไม่เรียกอ่ะก็เข้าใจนะครับ เพราะว่า โอ้โห มันยากมากนะ ฟอร์มเรียกฟอร์มเก่งภายใน หก เดือนนะทุกคน มันยากมากๆนะครับ ถ้าเอนดริกทำได้เนี่ย แสดงว่าเขามีความกระหายในการติดทีมชาติมากๆ เนาะ เดี๋ยวค่อยมารอดูกันว่าเอนดริกจะทำได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ไปปิดท้ายด้วยเรื่องของฟรังโกมาสตานตูโนกันหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดนะฮะ จากสื่ออย่าง ดี อาริโอ อาร์ นะครับ เอ่อ เริ่มที่เรื่องของกำหนดการกันก่อนนะครับ อาร์สบอกว่าเรอัลมาดริดไม่มีข้อกำหนดนะครับ หรือว่าเวลาที่กำหนดชัดเจนในการกลับมาของทางฟรังโกมาสตานตูโนนะ ซึ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความรู้สึกของนักเตะเอง โดยสโมสรเนี่ยหวังว่าเขาเนี่ยจะกลับมาฝึกซ้อมในสนามในช่วงพักเบรกทีมชาติครั้งนี้ได้นะครับ มาสตานตูโนลงเล่นมากที่สุดนะเป็นอันดับสิบนะของทีมในบรรดานักเตะทั้งหมดนะครับ ซึ่งจำนวนนาทีที่เขาได้ลงเล่นน้อยก่อนที่เขาจะบาดเจ็บไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนะฮะ แล้วก็สโมสรไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ อันนี้ก็คือเหมือนประมาณว่า คือตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่พักเบรกทีมชาติหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนที่เจ้าหนูฟรังโกมาสตานตูโนเจ็บไปเนี่ย คือมันเป็นอาการบาดเจ็บคล้ายๆกับลามินยามาลนะครับ ซึ่งยามาลนะตอนพักไปเนี่ยก็พักหลายสัปดาห์พอสมควรนะ ก็อาจจะเป็นอีรอบเดียวกันนะครับในการพักฟื้นนะ คือผมพูดเลยนะ หลายๆคนตอนนี้คิดว่าการเจ็บหัวหน่าวเนี่ยของทาง <laughs> ไม่ว่ายามาลนะครับ หรือว่า มาสตานตูโนเนี่ยมันคือไปทำอะไรมาหรือเปล่า กับตรงนั้นไม่ใช่นะครับ ผมบอกตรงๆเลยนะ คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่เขาฝึกซ้อมรวมไปถึงวิธีที่เขาเล่นน่ะ อันเนี้ยสื่อ ในสเปนนะครับ หรือว่าสื่ออาร์เจนตินาเนี่ยเขาไปเจาะเรื่องนี้เลยนะ แล้วผมก็ไปนั่งอ่านดูนะครับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเจริญเติบโตทั้งเจริญพันธุ์ด้วยในร่างกายอ่ะ เออ ถามว่า ทำไมก่อนหน้านี้นะครับ นักเตะพรสวรรค์สูงนะ ที่มาอยู่ในสเปนเนี่ย ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย หรือว่าเป็นและน้อยมาก แต่พอนักเตะ นะ อย่างลามินยามาลนะครับผม หรือว่าฟรังโกมาสตาโตโน่เนี่ย ในฤดูกาลนี้มาเป็นเหมือนกัน มันหลายปัจจัยด้วยนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็คือว่าสภาพร่างกายของเขานะฮะ การเจริญเติบโตของนักเตะนะครับ นักเตะเพียง สิบแปด ปี เห็นไหม ลองคิดดูดีๆนะ ช่วงอายุของยามาลนะฮะ กับทางมาสตานตูโน่เท่าๆกัน นะครับ จะเจ็บบริเวณเดียวกันไม่แปลก แต่ของเราอ่ะที่ไปแซวยามาลอ่ะ เพราะว่าเขามีแฟน นะครับแล้วเราก็ไปแซวว่าเอ้ยมันหนักไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับนะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่เรื่องจริงๆอ่ะก็คือเรื่องเกี่ยวกับหนึ่งนะครับมันอยู่ด้วยที่การฝึกซ้อมมันอยู่ด้วยที่เรื่องความเจริญเติบโตของร่างกายนะครับแล้วก็สามคือทักษะวิธีการเล่นในสนามของเขานะผสมกันนะครับมันเลยส่งผลไปถึงอาการบาดเจ็บของนักเตะนะครับแล้วก็สโมสรอย่างที่บอกนะครับออกมาบอกว่าจะไม่เร่งหรอกก็คือจะให้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน นะครับสำหรับอาการบาดเจ็บ หัวหนาว <laughs> นะครับ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันเนี้ยอ่ะพ่วงกันเลยนะครับเมื่อกี้เรื่องเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บนะครับเกี่ยวกับร่างกายใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องของ physical นะครับเรื่องการแบบพัฒนาทางด้านร่างกายของฟรังโกมาสตานตูโนนะครับ เขาบอกว่าเรอัลมาดริดนะครับมุ่งเน้นในการพัฒนาร่างกายของมาสตานตูโนนะโดยเฉพาะเรื่องส่วนล่างนะฮะส่วนด้านล่างก็คือตั้งแต่เอวลงไปนะครับ ที่ก่อนย้ายมาร่วมทีมเนี่ยเขามีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นนะครับสิบกิโลกรัมนะแล้วก็ตอนนี้นะครับเขากำลังมุ่งไปที่การพัฒนาร่างกายส่วนล่างให้มากขึ้นนะครับเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บ และก็เพิ่มความแข็งแกร่งนะครับให้กับกล้ามเนื้อและความมั่นคงรวมไปถึงพละกำลังด้วยนะครับ คือเพิ่มมาสิบกิโลเนี่ย คือนักเตะเนี่ยเวลาไปวัดน้ำหนักนะครับไปทำอะไรแบบเนี้ยนะเขาจะวัดเป็นช่วงเลยนะครับช่วงตัวน้ำหนักเท่าไหร่ช่วงตัวล่างช่วงตัวบนน้ำหนักเท่าไหร่ช่วงตัวรวมน้ำหนักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ค่อยเอามาในการแบบเก็บสถิติแล้วก็มาวิเคราะห์นะครับ ที่เขาบอกว่าเพิ่มขึ้นสิบกิโลเนี่ยมันเป็นส่วนบนซะส่วนใหญ่สิบกิโล นะครับอันนี้คือเอาตรงอะผมไม่ได้รู้ขนาดนั้นหรอกผมไม่ได้เป็นแพทย์ <laughs> นะครับแต่ด้วยสื่อที่เอาออกมารายงานนั่นแหละนะครับเขาก็ชี้แจงอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไปดูจากเขามาแล้วก็เอามารายงานให้ฟังนะครับเขาก็เลยบอกว่าจะถ่ายเทน้ำหนักตรงนี้ให้มัน balance นะครับโดยการเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้านล่างตั้งแต่เอวลงไปนะครับ อาจจะส่งผลไปถึงเรื่องเกี่ยวกับ บริเวณที่เขาเจ็บด้วยจะทำให้แข็งแรงขึ้นอะไรแบบนี้ เนาะซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องมารอตามกันนะครับแต่ตอนนี้หลักๆเลยก็คือจะไม่เร่งให้เขากลับมาให้มันเร็วอะไรแบบนี้ นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวนะครับและก่อนจากไปนะขอฝากเหมือนเดิมนะครับสำหรับแบรนด์กาแฟน้องใหม่นะฮะ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณสั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับมีให้เลือกทุกระดับการคั่วนะครับคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะครับราคาปริมาณตามนี้เลยนะฮะจัดส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับทักเข้ามาได้เลยที่เพจนัทกาซียาหรือว่าเพจ Hilltop Coffee Roaster ก็ได้นะฮะผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างอยู่แล้วนะครับกาแฟอาราบิก้าหอมๆของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยรอท่านอยู่คนที่ชอบดื่มกาแฟสดเนี่ยเปิดใจลองผมว่าคุณติดใจแน่นอนนะครับลองสักครั้งนะแล้วคุณจะรู้เองนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าพรุ่งนี้มีข่าวก็มาเจอกันถ้าไม่มีก็ขอยกยอดไปอีกหนึ่งวันนะครับหวังว่าจะมีข่าวนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญมากๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีข่าวเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ช่องนัดกาซียาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ